ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรปนัดดาพันธลักษณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชรค่ะ อยู่ป.3 ค่ะ เลขที่18ค่ะ
พร้อม เซต 1 บวก 4 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ
8
ถูกต้อง ข้อต่อไป 1 บวก 2 บวก 3 บวก 2 เท่ากับ
8
ถูกต้อง ข้อต่อไป 5 บวก 3 ลบ 4 ลบ 1 เท่ากับ
3
ถูกต้อง ข้อต่อไป 3 บวก 4 ลบ 5
แม่เร็ว
ลบ 1
ทำไม เซต
เอาใหม่เซต 3 บวก 4 ลบ 5 ลบ
5
1 เท่ากับ
1
ถูกต้อง 4 บวก 4 ลบ 2 ลบ 2 เท่ากับ
4
ถูกต้อง 5 บวก 2 ลบ 4 บวก 1 เท่ากับ
4
ถูกต้อง ข้อต่อไป 6 บวก 1 ลบ 4 บวก 1 เท่ากับ
4
ถูกต้อง ข้อต่อไป 7 บวก 1 ลบ 3 ลบ 2 เท่ากับ
3
ถูกต้อง ข้อต่อไป 8 บวก 1 ลบ 4 ลบ 1 เท่ากับ
4
ถูกต้อง ข้อต่อไป 9 ลบ 6 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ
6
ถูกต้อง ครบแล้วค่ะ